ใครได้เป็นแฟนคุณเนี่ยโคตรโชคดีเลยนะคะ
แล้วคุณล่ะครับ
ฉันล่ะคะ อยู่ที่การรับได้หรือรับไม่ได้ค่ะสำหรับฉันนะคะ ถ้าแฟนฉันกินเยอะแบบเนี้ย ฉันก็ต้องหาแฟนที่รวยๆค่ะ ใช่ไหมคะป๋าคะ
แล้วเจ๊ล่ะครับ คิดว่าไง
ฮะ ถามเจ๊เหรอ
แมน
เฮ้ยจะตอบยังไงดีวะ เจ๊ไม่เคยมีแฟนด้วยสิ
บอกมาสิเจ๊
เออเออ นี่ ถ้ากินเยอะอย่างเงี้ยคราวหน้าเจ๊ว่าพาไปกินโรงทานสิ ตักฟรีไม่อั้น
เจ๊
อืมงั้นเจ๊แนะนำอย่างนี้ วันหลังอะให้ลองจ่ายเงินเองสิ รับรองกินน้อยแน่นอน
โหยเจ๊ ฉันจริงจังนะเนี่ย
เอ้าเจ๊ก็พูดจริงจังนะ
ทำไม เจ๊เขาก็พูดความจริงทั้งนั้น รับไม่ได้สิท่า
ว่าแต่คนอื่นอย่างนู้นอย่างนี้ ที่ตัวเองอะไม่ว่าตัวเองบ้างฮะ ว่าไง ถ้าแน่จริงก็พูดออกมาให้หมดเลยสิ
พูดอะไร ฉันก็พูดไปหมดแล้วไง
แน่นะ
แน่สิ